สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยนะครับซีนอนอาร์นะฮะวันนี้ก็ผมจะพามาชมวิดีโอรีวิวอีกแล้วนะครับกับ Android Tablet 7 นิ้วนะครับที่มากับ เวอร์ชันล่าสุดนะครับ Jelly Bean 4.1.1 ภายใต้แบรนด์ gopad รุ่น zeus นะครับคงไม่เคยได้ยินกันแน่ๆแต่ว่าเป็นแบรนด์ใหม่นะครับของคนไทยเรานี่เองนะครับผลิตจากจีนนะครับยังไงก็ตามนะครับสเปคที่ให้มาถือว่าโอเคเลยนะครับสามารถกลับไปดู สเปคและแกะกล่องเบื้องต้นได้นะครับที่ร้านเรื่องราวของซีนอนอาร์ตนะครับ www.sinonart.com เช่นเดิมนะครับก็วันนี้เราจะดูกันว่า GoPad Zeus นะครับราคา 3,990 บาทนั้นจะทำอะไรได้บ้างและทำได้ดีเพียงใดนะครับมาชมกันเลยครับ ตัวเครื่องด้านนอกนะครับของGoPad Zeus นะครับก็หน้าจอ 7 นิ้วมีขอบสีดำโดยรอบนะครับหน้าจอตัวนี้เนี่ย เดิมๆนะครับกันรอยไม่ได้ติดสะท้อนแสงค่อนข้างมากนะครับเพื่อนๆที่ซื้อมาใช้ก็แนะนำให้ติดกันรอยแบบด้านนะฮะด้านหลังจะเป็น โลหะนะครับสีเงินยิงทรายนะครับพร้อมกับโลโก้ gopad ด้านหลัง ตรงนี้เป็นช่องเสียบMemory Card เป็นลำโพงนะครับกล้องถ่ายรูป ปุ่ม power นะครับปุ่มเพิ่มเสียงปุ่มลดเสียง ส่วนทางด้านนี้ก็จะมีช่องใส่หูฟังนะครับขนาดมาตรฐาน 3.5 มิลลิเมตร มิลลิเมตรถูกต้อง อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นรวบรวมบรรดาช่องต่างๆของ gopad Zeus ไม่ว่าจะเป็น ช่องอะไรเนี่ยช่องไมโครโฟนนะครับช่อง USB HDMI นะครับปลั๊กแบบหัวกลมตามสไตล์เครื่องจีนแล้วก็ปุ่มรีเซ็ตตัวเครื่องในกรณีเครื่องมีปัญหาค้างเครื่องก็เอาลวดหนีบกระดาษนะครับจิ้มลงไปได้ นะครับดูโดยรอบๆตัวเครื่องกันมาแล้วนะครับก็มาดูด้านในบ้างเปิดปุ๊บปุ่ม power ด้านนี้นะครับ ตัว lock screen สามารถเลื่อนได้ซ้ายกล้องนะครับ ขวาปลดล็อกบนเป็น Google แล้วก็จัดการปลดล็อกนะครับ นะก็การใช้งานทั้งได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน การตอบสนองของหน้าจอนะครับดูกันเอาเองนะครับเป็นยังไงบ้าง ก็เราทดสอบนะครับเบื้องต้นก็ไม่ยากนะครับก็พวกเราทุกคนซื้อ tablet มานะครับก็คงไม่พ้นการ เล่นอินเทอร์เน็ตนะครับก็ลองกันที่ Chrome เลยตัวนี้เขาให้เป็น Chrome มาก็ผมเปิดหน้าเว็บซีนอาร์ตค้างไว้นะครับ ลอง refresh ดูว่ามีข่าวอะไรใหม่บ้างนะครับก็ตามความคาดหมายนะครับก็ไม่มีข่าวอะไรเพิ่มเติมเพราะว่าผมกำลังทำอยู่นี่ไงฮะก็เลยยังไม่ได้เขียนข่าวนะครับ การ render หน้าจอนะครับ การดึงข้อมูลแต่ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ผมใช้ การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแบบผ่าน Wi-Fi นะครับความเร็ว 12 เมกะบิต per second เราลองดูกระทู้ที่ดูครับเป็นอะไรที่ รูปค่อนข้างเยอะนะครับจะทดสอบได้ดีว่าการโหลดรูปเป็นอย่างไรบ้าง การซูมนะฮะ หน้าจอ ก็ประมาณนี้นะฮะการเข้าเว็บไซต์เรามาลองเว็บไซต์อื่นๆดูบ้างนะครับเช่น BlackBerry Club Thailand นะครับ ของผมอีกเช่นกันนะฮะแอบโปรโมทนิดนึง กำลังดึงข้อมูลนะฮะกำลังมานะครับ ก็การใช้งานก็โอเคนะครับ ประมาณนี้ โอเคเล่นดูหนังเป็นโทษทีครับเล่นอินเทอร์เน็ตไปแล้วนะครับ ต่อมาเราก็ต้องมาเล่นเกมใช่ไหมครับมาดูกันว่าการเล่นเกมบน GoPad Zeus เป็นอย่างไรบ้างก็ใช้เกมนะครับยอดฮิตยอดนิยมอย่าง Temple Run นะครับ ซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนคงจะชอบกันอยู่ ก็เรามาดูกันว่าการเล่นเกม Temple Run นั้น จะให้ประสบการณ์ที่ดีขนาดไหนนะครับแต่เบื้องต้นขออนุญาต ทำการปิดแอปอย่างสนิท อีกครั้งหนึ่ง โดยการกดค้างไว้นะครับให้มันลบนะครับ เพื่อเป็นการทดสอบการเรียกโปรแกรมใหม่ เลยเราจะมาดูว่าสเปคของเครื่องตรงนี้นะครับเท่าที่ให้มาเนี่ย การเล่นเกม Temple Run นะครับซึ่งเป็นเกมที่ต้องบอกว่าไม่ได้หนักมากนะฮะถ้าเทียบกับเกมอื่นๆที่กราฟิกเยอะๆแต่ก็ทำเอาหลายๆเครื่องเนี่ย อับอายขนาดไปแล้วเช่นกันนะครับลองดู Temple Run ดูว่าการเรียกใช้งานครั้งแรกนี้ นานเร็วช้าเพียงใดนะครับ โอเคอย่างที่บอกนะฮะว่า หน้าจอตัวนี้เนี่ยกระจกค่อนข้างจะเงา แล้วสถานที่ถ่ายทำนะครับบังเอิญไฟเยอะ นะครับด้านบนเห็นหน้าสะท้อนฮะเพดานผมไฟไฮโดรเจนเยอะมากๆดังนั้นก็ต้องขอโทษเพื่อนๆนะครับที่หน้าจออาจจะดูสะท้อนแสงไปบ้างนะครับแต่ก็พยายามเต็มที่แล้วนะครับพยายามจะถือให้มันเป็นมุมพิเศษ โอเคเราลองมาเล่นกันดูนะครับเดี๋ยวขอตั้งหลักกันนะครับ เราเล่นกันดูว่า Temple Run นะครับซินอาจจะเล่นได้ดีแค่ไหนมากันเลย อ้าว แก้ตัวใหม่ละกัน <laughs> โอเค ก็ผมได้แค่นี้นะครับ ก็เรียกว่าประสบการณ์การเล่นเกมนะครับ ก็ เห็นกันแล้วนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับกับ Temple Run เกมที่หลายๆคนชื่นชอบ ก็คงจะพอเป็นแนวทางนะครับ ให้เห็นว่าการใช้งานการเล่นเกมนะครับ เป็นอย่างไรบ้าง ก็เราตอนนั้นมาดูวิดีโอกันดีกว่านะครับว่า YouTube จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ YouTube อยู่ไหน ก็เข้าเน็ตไปแล้วนะครับ เล่นเกมกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเรื่องมัลติมีเดียกันดูบ้างว่าจะใช้งานได้ดีแค่ไหนนะครับ ก็ไม่ยาก เดี๋ยวผมจะเอาไฟล์นะครับ ใส่เข้าไปในนี้เพื่อการทดสอบวิดีโอ แล้วก็เราจะลองเปิด YouTube ดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็จัดการเปิด Chrome Browser นะฮะแล้วก็เข้าไปที่ YouTube หน้าเบราว์เซอร์นะครับ เพราะว่าผมหาแอป YouTube บนนี้ไม่เจอ ก็เพื่อนๆถ้าซื้อมาใช้ก็สามารถดาวน์โหลดแอป YouTube นะครับจากใน Google Play ได้เลย เราลองดู Top Hit แล้วกันนะ 1,168,000 ครั้งนะครับ คุณภาพ ปรับเป็น HD นะ
Hi, I'm John Green.
ครับ 720p ปรับให้มันเป็นแบบเต็ม
Welcome to my
จอ
Is mental floss, and one, Vikings never wore horns on their helmets, at least not until an 1876 staging of Wagner's opera, The Ring of the Nibelung, is the first of 50 myths I'm about to bust for you.
ชัดดีใช้ได้นะ ครับ ลำโพงอยู่ด้านหลังตรงนี้
You know Iron Maidens, those medieval torture devices that inspired the name of the fourth best heavy metal band of all time? Yeah, they were fictional. Marie Antoinette never actually said, "Let them eat cake," when told that peasants were starving due to lack of bread. And while we're on the topic of French royal women who were forcibly separated from their heads, Anne Boleyn did not have 11 fingers, or at least most historians don't think she did. The American Declaration of Independence was not signed on July 4th, 1776. It was signed on August 2nd, 1776. Also, not to harsh on your buzz, but the U.S. Constitution was not written on hemp paper. It was written on parchment. Napoleon did not have a Napoleon complex because he was 5'7", which was actually slightly above average height for people of his time. Albert Einstein did not
โอเคนะครับ เราลอง YouTube กันไปแล้ว แล้วก็มาลองดูวิดีโอที่ผมใส่ไปไว้บ้างนะครับ ก็เป็นการ์ตูนง่ายๆนะครับ ดูกันสบายๆ การ์ตูนที่ใส่กันนะครับ ก็โคนันนะครับ นักสืบจิ๋ว เป็นไฟล์
คดีฆาตกรรมต่อเนื่อง
HD นะครับ 720p
ซึ่งมีคนถูกฆ่า2คนเมื่อ 20 ปี และ1คนเมื่อ 15 ปีที่ แล้ว คนร้ายคนนั้นใช้รถในการหลบหนีและขับรถเฉี่ยวชนหมวดโมริมุระจนเสียชีวิต ในเวลาเดียวกันยังทำให้
ใจให้ทาคังงิ
เราลองมาเลื่อนไปเลื่อนมาดูนะครับว่าการตอบสนองเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
แล้วนะคะ ฉันคิดว่าเขาไม่น่าจะมีอะไรเกี่ยวข้องกันได้นะคะ มักจะเก็บไพ่ที่คน
การ handle ไฟล์วิดีโอก็ทำได้ดีนะครับ
ไม่หับเบียที่เจอบ่อย มาถึงบ้าน
มันก็ฟังคล้ายไปหาหมอเหมือนกันนะ
ที่บอกว่ากำลังจะหามเนี่ยคืออะไรอะฮะ
รอไพ่อีกอันเดียวเขาก็จะชนะแล้วเรียกว่ากำลังจะหามไหมล่ะ
มุมเอียงนะครับใช้ได้
เพราะงั้น ก็เลยบอกว่ากำลังจะมือขึ้นอยู่
สีสันนะฮะโอเคนะครับ
อย่ามารบกวน
ไม่ถึงกับจัดจ้านเหมือนแบรนด์ดังๆราคาแพงๆแต่ว่า
ไหม เขาก็โกรธมากไงล่ะ
ผมว่าโอเคนะครับ
แต่ว่ามันเป็นภาษาไพ่นกกระจอก
กับราคาแบบนี้
ไม่เคยเล่นไพ่แบบนี้มาก่อนก็คงจะฟังไม่รู้เรื่องหรอกนะ
จริงสินะ
โอเค ก็เราทดสอบกันเบื้องต้นนะครับ เท่านี้ก่อน ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ไอเดียนะครับ ถึง GoPad Zeus นะครับ 3,990 บาท ราคาประหยัดนะวันที่ทำรีวิววันนี้นะครับ อนาคต ราคาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับ เช็คกันอีกครั้งหนึ่ง ก็วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ